ความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรม ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมาแต่โบราณกาล ปวงชนชาวไทยกว่าร้อยละเก้าสิบห้านับถือพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะตามโบราณราชประเพณี พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานชีวิตจิตใจ และเป็นแกนของวัฒนธรรมไทยทุกสาขา บรรพชิตหรือภิกษุในพระพุทธศาสนามีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาพระไตรปิฎกเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย เพื่อให้สมประโยชน์ที่เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ กิจของบรรพชิตคือต้องอุทิศตนให้พุทธศาสนาอย่างถูกต้องเต็มความสามารถ เพื่อมุ่งสู่จุดมุ่งหมายปลายทางของพระพุทธศาสนา คือการสิ้นสุดแห่งทุกข์และเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในระดับที่มีคุณธรรมพอที่จะสามารถสั่งสอนอบรมผู้อื่นให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ การศึกษาพระปริยัติธรรมหมายถึงการศึกษาตามหลักสูตรพระปริยัติธรรม แผนกธรรม และแผนกบาลีสนามหลวง ปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทเปรียบเสมือนแกนกลางของต้นไม้ส่วนการศึกษาเช่น การศึกษาระดับปริญญา มัธยม หรืออื่นใดนอกจากนี้นั้น เปรียบเสมือนกิ่ง ก้าน ใบ ดอกของต้นไม้ ถ้าแกนกลางอยู่ได้ กิ่ง ก้าน ใบ ดอกก็อยู่ได้ ฉะนั้นพุทธศาสนิกชนก็ควรศึกษาพระปริยัติธรรม นักธรรม บาลี ศีล สมาธิ และปัญญา ให้เข้าใจและเข้าถึงพระพุทธศาสนาจึงจะเจริญรุ่งเรืองได้